ปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายงบประกันสังคมกับสิทธิ์บัตรทองของโรงพยาบาลหลายแห่ง ที่พบว่าตอนนี้รายรับต่ำกว่าต้นทุนค่ะ นั่นทำให้โรงพยาบาลกลายเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระ มีข้อมูลจากโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นที่บอกว่าการเบิกจ่ายสิทธิ์ไม่สอดคล้องกับตัวเลขรายจ่ายจริงนะคะ โดยแนะนำให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณที่เพียงพอ หรือให้ประชาชนที่มีกำลังมาช่วยจ่ายส่วนต่างค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบประสาทโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุถึงปัญหารายรับของโรงพยาบาลที่ได้จากบัตรทองต่ำกว่าค่ารักษาที่เกิดขึ้นจริง แต่ละเดือนก็มีส่วนต่างมากถึง ห้าสิบหก ล้านบาท ทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลนี้จากต้นโพสต์ค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่าบอกว่าโพสต์นี้เป็นความเห็นส่วนตัวโดยพบปัญหาเรื่องความต่างระหว่างค่ารักษาพยาบาลที่เรียกเก็บจริงกับเงินที่ได้จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ยกตัวอย่างเช่นถ้าผู้ป่วยมีค่าใช้จ่ายจากการรักษา หนึ่งพัน บาทอาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนที่ไม่ได้อยู่ในรายการเบิกจ่ายของสปสช.ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลเรียกเก็บจากสปสช.ได้ร้อยละ แปดสิบ แต่ว่าการชดเชยที่เกิดขึ้นจริงอาจจะเบิกจ่ายได้เพียงร้อยละ หกสิบทำให้มีส่วนต่างเกิดขึ้นร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ ทำให้มีตัวเลขค่าใช้จ่ายแบบติดลบ ซึ่งถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆ โรงพยาบาลแห่งนี้มีส่วนต่างเดือนละ ห้าสิบหก ล้านบาท หรือปีละ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ยอดสะสม สี่ ปีก็เท่ากับว่าเป็นเงินกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท ถ้าบัตรทองยังต้องเดินหน้าต่อ รัฐก็ต้องสนับสนุนงบประมาณที่เพียงพอ หรืออาจจะต้องให้คนที่มีกำลังมาช่วยจ่ายส่วนต่างค่ะ
ยกระดับ นะครับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นจริงๆซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับแต่อยากจะฝากย้ำอย่างเดียวทั้งสปสช.และรัฐบาลนะครับต้องทำหน้าที่หนึ่งประชาสัมพันธ์ให้ตรง ตามวัตถุประสงค์ของโครงการนั้นจริงๆสองรัฐบาลต้องมีงบประมาณที่เพียงพอที่มาให้สปสช.และสปสช.ก็จะได้นำมาใช้บริหารให้กับโรงพยาบาลต่างๆอย่างเหมาะสมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่สำคัญที่จะต้องต้องรองรับคือปัจจุบันเนี่ยเราเน้นแต่การเพิ่มโอกาสยกระดับยกระดับยกระดับแต่งบประมาณมันไม่ได้เพิ่มขึ้นตามตาม วัตถุประสงค์ที่ต้องการมันก็เลยเกิดช่องว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ
จากข้อมูลการเบิกจ่ายงบประมาณจากบัตรทองนะครับทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในของผู้ป่วยโรงพยาบาลศรีนครินทร์ในช่วงเดือนตุลาคมปี หกหก ถึงกรกฎาคมปี หกเจ็ด มีตัวเลขที่ส่งเบิกประมาณ เก้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับแต่ได้รับเงิน สี่สิบ ล้านบาททำให้เกิดส่วนต่างมากถึง ห้าสิบ ล้านบาท ยังไม่นับรวมผู้ป่วยจากสิทธิประกันสังคมที่มีค่าใช้จ่ายส่งเบิกประมาณ เก้าสิบสาม ล้านบาทครับแต่ได้เงินแค่ สี่สิบสอง ล้านบาทมีส่วนต่างกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเช่นกันครับ
รองเลขาธิการสปสช.ระบุว่างบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสปสช.
มาจากการทำตัวเลขเสนอขอจากรัฐบาลค่ะเป็นการประมาณการล่วงหน้าจากแนวโน้มผู้ป่วยของโรงพยาบาลอัตราเงินเฟ้อและสิทธิประโยชน์ที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วก็คำนวณออกมาเป็นงบประมาณล่วงหน้าสองปีผู้ป่วยนอกแต่ละปีโรงพยาบาลมีเงินก้อนให้เอาไปบริหารจัดการเองอยู่แล้วส่วนผู้ป่วยในที่นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นโรงพยาบาลส่งมาเบิกที่สปสช.แบบก้อนใครก้อนมันไม่ได้ปนกันแต่ยอมรับว่ามีปัญหาในช่วงสี่เดือนท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่เงินจ่ายผู้ป่วยในของสปสช.เหลือไม่พอก็จำเป็นต้องลดการจ่ายต่อหน่วยลงจากที่แปดเดือนแรกจ่าย แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทเหลือ เจ็ดพัน บาทต่อหน่วยต้องนำเงินที่กันเอาไว้นะคะไปเติมให้โรงพยาบาลที่ขาดสภาพคล่องและถ้ายังไม่พอก็จะต้องยกยอดไปหักคืนเอาปีหน้าค่ะ
เรากันไว้พันห้าร้อยกว่าล้านใช้ไปจริงๆสองร้อยกว่าล้านเอง ดังนั้นเงินที่เหลือเราก็เอามาช่วยผู้ป่วยใน เป็นเงินก้อนที่หนึ่ง ก็ยังไม่พออีกอ่าแล้วทำยังไงการประชุมบอร์ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประชุมบอร์ดสปสช.มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานท่านก็บอกไม่ต้องคิดมาก จ่าย เจ็ดพัน บาทแน่ๆนะแล้วส่วนเกินบันทึกบัญชีไว้แปลว่ายกไปปีหน้า นะฮะแต่เงินโรงพยาบาลได้เหมือนเดิม จบ
รองเลขาธิการสปสช.ยืนยันค่ะว่าปัญหาการเบิกจ่ายงบบัตรทองที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายและไม่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ที่จะเดินหน้าเพิ่มพื้นที่ให้ครบทั่วประเทศในปีนี้แต่ยอมรับค่ะว่ามีเงินค้างจ่ายอยู่จริงและงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไม่เพียงพอที่จะจ่ายคืนได้ทันต้องใช้งบประมาณของปีถัดไปค่ะ